สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเจนจิราเซงเจน รหัสนักศึกษา 624333012 หมู่เรียนที่ 62/55 วันนี้นะคะก็จะมานำเสนอ ในหัวข้อนะคะ การท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์นั่นเองนะคะ ค่ะ และในวันนี้นะคะ ดิฉันก็ เลือกหมู่บ้านนะคะ ที่เป็นหมู่บ้านของดิฉันเองนะคะ ก็คือหมู่บ้านเขาสามสิบหาบนั่นเองค่ะ ค่ะ นอกจากหมู่บ้านเขาสามสิบหาบเนี่ยจะมี อาหารเด่นๆนะคะ หรือกิจกรรมเด่นๆเนี่ยเป็นการทำ เกี่ยวกับกิจกรรมหน่อไม้ไผ่ลวกนะคะ แต่ด้วย ในฤดูนี้นะคะ หรือช่วงเวลานี้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่ หน่อไม้บนภูเขาเนี่ยยังไม่มี ผลผลิตนะคะ เนื่องจากไม่ใช่ฤดูกาลนะคะ แล้วก็ฝนเนี่ยไม่ได้ตก ในทุกๆวันนะคะ ที่ จะตกมากพอนะคะ ที่จะทำให้ดินบนภูเขาเนี่ยชุ่มฉ่ำจนทำให้ต้นไผ่เนี่ยสามารถออกผลผลิตออกมาได้นั่นเองค่ะ ค่ะดิฉันนะคะก็เลยเลือกกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมขึ้นมานะคะ เพราะในชุมชนเนี้ย ชาวบ้านนะคะก็จะปลูกพืชพันธุ์ชนิดนี้กันเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในไร่ในทุ่งนา หรือจะเป็นตามบ้านเองนะคะ ชาวบ้านในหมู่บ้านเขาสามสิบหาบนะคะ ก็จะมีพืชผลชนิดนี้มากเช่นเดียวกันค่ะ ค่ะ พืชชนิดนั้นที่ดิฉันกำลังพูดถึงอยู่นะคะ นั่นก็คือกล้วยน้ำว้าค่ะ ค่ะ ในชุมชนนะคะ ก็จะมีกล้วยน้ำว้าเนี่ยที่อยู่ตามบ้าน ตามสวนหรือตามทุ่งนานะคะ ที่ชาวบ้านเนี่ยปลูกไว้นะคะ นอกจากจะใช้ประโยชน์จากใบตองแล้วนะคะ ก็จะใช้ประโยชน์จาก ปลีกล้วยนะคะ รวมไปถึง ผลกล้วยนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทานสุกหรือ ปรับขึ้นมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นทำเป็นอาหารหวาน หรือจะเป็นขนมกรุบกรอบไว้ทานเล่นได้นั่นเองค่ะ ค่ะและในวันนี้นะคะ ดิฉันเนี่ยก็ได้เลือกเป็นผลของกล้วยนะคะ เพราะเนื่องด้วยช่วงนี้นะคะ ในตลาดเนี่ยค่อนข้างที่จะมีกล้วยเยอะ ไม่ว่าจะเป็นตามร้านค้าในชุมชนเนี่ยก็จะมีผลผลิตของกล้วยนะคะ ที่มากเกินความต้องการของชาวบ้านนั่นเองค่ะ การที่นำกล้วยมาแปรรูปนะคะ หรือ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถเก็บไว้ทานได้นานมากขึ้นนะคะ รวมถึงเป็นขนมให้เด็กๆเนี่ยสามารถทานเล่นได้เองนะคะ ค่ะ ดิฉันนะคะก็เลือกเป็นการทำกล้วยฉาบนั่นเองค่ะ ค่ะ แต่ว่าในการทำกล้วยฉาบในครั้งนี้นะคะ ก็ ทุกท่านนะคะสามารถปรับได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการที่เราเนี่ยทำไปฉาบหวานหรือฉาบเค็มก็ได้นะคะ แต่นอกจากนี้เนี่ยในช่วงนี้เนี่ยเด็กๆจะอยู่ที่บ้านกันเยอะนั่นเองนะคะ ทางเรานะคะก็จะมี ทางแนะนำให้ผู้ปกครองมากขึ้นนะคะ ก็คือการที่เราเนี่ยสามารถนำกล้วยเนี่ยไปทอดตามปกติเลยนะคะ เหมือนที่เราจะนำมาฉาบในวันนี้ แต่ว่าเพียงแต่ว่าเราเพิ่มกิมมิคเล็กน้อยนะคะ เพื่อเป็นการตีตลาดสำหรับเด็กๆนั่นเองค่ะ ก็คือการที่เราเนี่ยไปซื้อผงมานะคะ เป็นผงปรุงรสนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปาปริก้าบาร์บีคิวหรือรสชีสต่างๆนะคะ ที่เด็กๆสามารถทานได้ ก็นำมาเขย่าผงค่ะ กับกล้วยที่เราทอดไว้ แล้วก็นำมาเขย่าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่โหลเล็กๆนะคะ เก็บไว้ให้เด็กๆเนี่ยได้ทานเล่นกันนั่นเองค่ะ จะได้ลดค่าใช้จ่าย ในเรื่องของด้านขนมนะคะ แล้วก็ หากเด็กๆทานขนมมากเกินไปเนี่ยไม่ว่าจะในขนมชนิดไหนก็ตามนะคะ ก็จะมี โซเดียมที่เยอะเกินไป หรือคุณค่าทางโภชนาการบางส่วนนะคะ ไม่ได้ เป็นสิ่งที่ร่างกายต้องการมากนักนะคะ ก็คือ อาจจะไม่ค่อยส่งผลดีต่อสุขภาพของเด็กๆนั่นเองค่ะ แต่ถ้าหากเราทำขึ้นมานะคะ นอกจากจะประหยัดค่าขนมได้แล้วเนี่ย กล้วยนะคะก็จะ ช่วยในการ ที่เด็กๆเนี่ยสามารถทานเล่นได้ และกล้วยเนี่ยก็มีประโยชน์มากมาย มากกว่าที่เรารู้เลยนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาเริ่มทำกล้วยกันเลยค่ะ
ค่ะ มาเริ่มกันในส่วนของวัตถุดิบนะคะ ก็จะมีกล้วยดิบนะคะ น้ำมันพืช น้ำตาล เกลือ และก็กะละมังนะคะ ที่สำคัญเลยที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นมีดสำหรับปอกเปลือกผลไม้นะคะ เราจะนำมาไว้ใช้เพื่อสไลด์กล้วยนะคะ
ค่ะมาถึงในส่วนของขั้นตอนการทำนะคะ ค่ะขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะต้องนำน้ำนะคะมาละลายกับเกลือ คนจนเกลือละลายนะคะ แล้วก็พักไว้นะคะ จากนั้นเราก็จะมาเริ่มปอกกล้วยนะคะ ก็จะปอกกล้วยจากการตัดหัวนะคะ แล้วก็ตัดด้านล่างของกล้วยออกนะคะ แล้วก็ค่อยๆปอกเปลือกกล้วยออกนะคะ ค่ะในขั้นตอนของการปอกกล้วยเนี่ยเราควรที่จะใส่ถุงมือนะคะ เพราะว่ายางกล้วยที่มีที่เปลือกนะคะ จะมีเยอะมากนะคะ จะทำให้ติดมือแล้วก็ปอกไม่สะดวกนั่นเองค่ะ ค่ะ และเมื่อเราปอกเสร็จนะคะ เราจะนำกล้วยนะคะ ลงไปแช่ในน้ำเกลือที่เราได้จัดเตรียมไว้นะคะ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้กล้วยเนี่ยเราดำนะคะ แล้วจนกว่าจะไปถึงขั้นตอนที่เราสไลด์เนี่ย น้ำเกลือนะคะ จะช่วยให้กล้วยนะคะ ไม่ดำแล้วก็ช่วยกำจัดยางที่อยู่ที่กล้วยได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ค่ะเมื่อเราปอกกล้วยจนครบตามจำนวนนะคะ เราก็จะนำกล้วยนะคะ แช่ไว้นะคะ แล้วก็พักกล้วยไว้ก่อนค่ะ ค่ะถัดมานะคะจะเป็นการเตรียม จุดไฟนะคะในเตาถ่านที่เราเลือกใช้เตาถ่านนะคะ เพราะว่า เนื่องจากคนในชุมชนนะคะ จะยังคงมีการใช้เตาถ่าน ในการประกอบอาหารไม่ว่าจะทำอะไรต่างๆนะคะ ชาวบ้านมักจะใช้เตาถ่านเป็นหลักนะคะ ด้วยเหตุผลที่ว่า ชาวบ้านเนี่ยมักจะเป็นรุ่นปู่รุ่นย่าแล้วนะคะ ที่ อยู่ภายในหมู่บ้านนะคะ และก็เลยยังมีการอนุรักษ์เนี่ยการใช้เตาถ่านในการประกอบอาหารอยู่เรื่อยมาค่ะ ทางเราเลยใช้เตาถ่านนะคะ เพื่อเป็นการตอบโจทย์ของชุมชนตอบโจทย์ของคุณปู่คุณย่านะคะ ที่ยังคงมีการใช้เตาถ่านอยู่นั่นเองค่ะ ในการจุดนะคะเราก็จะใช้ยางนะคะของล้อรถเนี่ยเป็นตัว เชื้อเพลิงอันดับแรกนะคะ แล้วเราก็จะค่อยๆใช้ฟืนนะคะ ที่เราหามานะคะ จะเป็นฟืนที่ขนาดเล็กนะคะ แล้วก็วางลงไปค่ะ โดยการวางเนี่ยเราจะวางลักษณะที่ขัดกันนะคะ แล้วก็จึงนำถ่านเนี่ยมาใส่ด้านบนของฟืนที่เราวางขัดกันไว้นั่นเองค่ะ เมื่อใส่ถ่านลงไปแล้วเนี่ยเราก็จะมาพัดนะคะ เพื่อให้ ไฟเนี่ยที่ จะได้ติดที่ถ่านนะคะ แล้วก็ใช้ การที่เราประกอบอาหารเนี่ยจากถ่านนะคะที่ มีการติดไฟไปแล้วนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะมาเริ่มในการสไลด์กล้วยของเรานั่นเองนะคะ เราก็จะใช้มีดปอกผลไม้นะคะในการสไลด์กล้วยนะคะ ในขั้นตอนนี้เราไม่จำเป็นต้องใส่ถุงมือก็ได้นะคะ เพียงแต่ว่าเราต้องล้างมือให้สะอาดเท่านั้นเองค่ะ ค่ะ เราจะเริ่มการสไลด์กล้วยนะคะ การสไลด์กล้วยเนี่ยยิ่งเราสไลด์กล้วยได้บางเท่าไหร่นะคะ กล้วยก็จะยิ่งกรอบมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะทำให้ในช่วงเวลาที่เราทอดเนี่ย เราจะสามารถทอดเขาได้ง่ายขึ้นค่ะ ภาชนะที่เรานำมาใช้สำหรับใส่กล้วยที่เราสไลด์นะคะ ก็ควรจะเป็นภาชนะที่สามารถระบายน้ำออกได้นะคะ เพราะว่าเราแช่กล้วยไว้นั่นเองค่ะ เราสไลด์นะคะ แล้วก็พอเราสไลด์ครบแล้วเนี่ย เราก็จะเกลี่ยเขาให้เท่ากันนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้เป็นการไล่ความชื้นนะคะ เพราะว่าตอนทอดเนี่ยน้ำมันจะได้ไม่กระเด็นนั่นเองค่ะ ค่ะ ถัดมานะคะ เราจะนำกระทะนะคะ ที่เราใส่น้ำมันพืชไว้นะคะ มาตั้งไฟนะคะ เพื่อที่ให้กระทะ และน้ำมันของเรานะคะ มี ความพร้อมในการที่เราจะนำกล้วยลงไปทอดนั่นเองค่ะ ค่ะ ถัดมานะคะ เป็นการที่เราเนี่ยนำกล้วยชิ้นเล็กๆนะคะ ลงไปในกระทะเพื่อที่เราจะรีเช็คนะคะ ว่าน้ำมันของเราเนี่ยร้อนพอที่จะทอดกล้วยลงไปหรือยังนะคะ เพราะว่าหากน้ำมันไม่ร้อนเพียงพอเนี่ยจะทำให้กล้วยที่ทอดลงไปนะคะ มีการอมน้ำมันนั่นเองค่ะ เมื่อน้ำมันร้อนจนได้ที่นะคะ กล้วยชิ้นที่เรานำลงไปนะคะ ก็จะลอยขึ้นนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะ เราจึงนำกล้วยที่เราเตรียมไว้นะคะ มาลงทอดได้เลยค่ะ ในการนำลงมาทอดนะคะ ไม่ควรใส่เยอะเกินไปนะคะ เพราะทำให้นอกจากจะทำให้กล้วยติดกันแล้วเนี่ย ยังทำให้กล้วยนะคะ สุกไม่ทั่วถึงอีกด้วยค่ะ จึงทำให้กล้วยไม่กรอบนั่นเองค่ะ ค่ะ เมื่อเรานำลงไปทอดแล้วนะคะ ได้สักระยะหนึ่งเนี่ย เราควรที่จะคนกล้วยที่อยู่ในกระทะบ่อยๆนะคะ เพื่อที่จะ เป็นการทำให้กล้วยนะคะ สุกอย่างทั่วถึงและ ทำให้กล้วยนะคะ ไม่ไหม้ด้านใดด้านหนึ่งนั่นเองค่ะ เมื่อกล้วยเริ่มกรอบนะคะ หรือเริ่มออกสีเนี่ยเราก็ต้องรีบตักขึ้นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกล้วยที่เรานำไปพักไว้นะคะ เขาจะมีสีที่เข้มมากขึ้นนั่นเองค่ะ ค่ะขั้นตอนถัดมาหลังจากเราทอดกล้วยแล้วพักไว้นะคะ เราจะมาทำน้ำเชื่อมนะคะ ที่ไว้สำหรับเคลือบกล้วยนั่นเองค่ะ1นะคะ เราก็จะใช้เป็นน้ำเปล่านะคะครึ่งถ้วย จากนั้นตามด้วยน้ำตาลนะคะ น้ำตาลเนี่ยเราสามารถกะปริมาณได้เองเลยนะคะ จากน้ำนะคะ แล้วก็ คอยคนๆเขานะคะ เพื่อที่น้ำตาลเนี่ยจะได้ไม่เกาะก้นกระทะนะคะ แล้วทำให้ก้นน้ำตาลที่อยู่ก้นกระทะเนี่ยไหม้ เราก็จะทำการคนไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้น้ำตาลเนี่ยละลาย แล้วก็หากน้ำตาลยังค่อนข้างที่จะไม่ถึงปริมาณนะคะ เราสามารถเติมได้ระหว่างที่เรารอเขาเดือดค่ะ เมื่อน้ำตาลเริ่มเดือดนะคะ หรือน้ำเริ่มงวดลงแล้วเนี่ย เราก็คอยดูนะคะว่าถึงจุดที่เราสามารถนำกล้วยมาลงได้หรือยัง เมื่อถึงจุดที่น้ำมันงวดมากพอนะคะ เราก็นำกล้วยมาเท ในขั้นตอนนี้นะคะ เราจะใช้ไฟที่อ่อนมากๆนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้ไฟแรงเกินไปเนี่ย น้ำตาลที่อยู่ก้นกระทะนะคะ ก็จะเกิดการไหม้ แล้วก็น้ำตาลจะไม่ค่อยเกาะตัวกล้วยนั่นเองค่ะ